เมนูต่อไปนะครับผมก็คือเมนูสรุปยอดขายของผมเมนูตัวนี้สีน้ำเงิน พอกดเข้าไปแล้วเราก็จะพบกับหน้า pop-up ที่มีเมนูย่อยไปอีกทั้งหมด 8 เมนูก็คือเมนูสรุปยอดขายประจำวัน แล้วก็เมนูยกเลิกอาหาร เมนู top 10 เมนูการ บันทึกการใช้งานของโปรแกรม เมนูลิ้นชักเก็บเงิน เมนูยอดขายรายเดือน แล้วก็เมนูยอดขายของพนักงาน เมนูยอดขายของลูกค้านะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในเมนูยอดขายประจำวันก่อน พอเราเข้ามาหน้านี้แล้วเราก็จะพบกับหน้าว่างๆเลย ให้เรากดค้นหาทุกครั้งในเวลาเข้าหน้านี้นะครับผม กดค้นหา ถ้าเราจะต้องการเลือกวันที่เราค้นหาเราสามารถเลือกข้างบนนี้ได้เลยย้อนหลังไปได้ ตามที่ลูกค้าใช้งานครับผม เดี๋ยวจะกลับมาเป็นวันเดิมเรากดค้นหา แล้วมันก็จะแสดงหน้าเมนูหรือว่าลำดับบิลของวันนั้นๆที่เราค้นหานั่นเอง อย่างวันนี้ก็มีบิลตั้งแต่ 03 04 05 06 07 08 นั่นเอง ครับผม แล้วข้างล่างนี้สรุปยอดขายมันก็จะบอกเราว่าเรามียอดขายสุทธิอยู่ที่เท่าไหร่ หัก รายจ่ายไปเท่าไหร่ แล้วก็ใช้ส่วนลดไปเท่าไหร่นะครับผม ถ้าเราอยากรู้ว่าในแต่ละรายการหรือในแต่ละบิลใช้หรือซื้ออะไรไปบ้าง เราก็สามารถกด ไปที่ช่องลำดับนั้นๆได้เลยได้ทุกช่อง สมมติผมกดไปที่บิล มันก็จะแสดงหน้า pop-up รายการของ บิลนั้นขึ้นมานะครับผม ถ้าเราต้องการจะออกใบกำกับภาษีให้กับลูกค้าเราก็กดกำกับภาษีแบบเต็มรูปแบบตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นของคุณลูกค้าที่ใช้สมาชิก ไปก่อนหน้านี้ครับผมเราก็กดได้เลย ถ้าในกรณีที่ไม่มี สมาชิกก็กด ไปที่รายการตรงนั้น แล้วก็ เพิ่มชื่อเพิ่มเบอร์โทร แล้วก็เพิ่มที่อยู่ไปแล้วกดตกลงครับผม และถ้าเราต้องการทำบิลใหม่อีกใบหนึ่งหรือ reprint ให้กับลูกค้าเพิ่มก็กดตรง reprint ได้เลยครับผมตรงนี้ ในกรณีถ้าเราอยากยกเลิกบิล เราสามารถ กดยกเลิกบิลได้ก็ต่อเมื่อเราใส่หมายเหตุไปแล้วนะครับผมสมมติผมจะทำการยกเลิกบิลให้ก่อน เป็น ยกเลิกบิล แล้วผมก็จะกดยกเลิกบิลตรงนี้ แล้วบิลก็จะหายจากในหน้านี้ไปเลยครับผม แล้วในข้างล่างนี้ก็ยังมีการบอกประเภทการชำระด้วยนะครับผมก็คืออยู่ตรงนี้ ประเภทการชำระวันนี้เรามีการชำระแบบประเภทอะไรไปบ้าง เงินสด QR code เครดิต แบบไหนแบบคนละครึ่งอย่างเงี้ยตอนนี้ก็มีเฉพาะแค่เงินสดอย่างเดียวคือ534 บาท ครับผม แล้วก็จะมีสรุปยอดตามหมวดด้วยก็คือเราขายในหมวด ประเภทอาหารอะไรไปบ้างอาหารเครื่องดื่มคาราโอเกะเบเกอรี่อะไรประมาณนี้ครับผม มันก็จะสรุปออกมาให้หมดเลย ในหน้านี้ก็จะมีประมาณนี้ครับผม แล้วไปดูที่หน้าการยกเลิกอาหาร หน้ายกเลิกอาหารก็จะยกเลิกก็ต่อเมื่อเราทำการสั่งอาหารไปแล้วแล้วมีการยกเลิกอาหารมันถึงจะแสดงขึ้นมาให้ครับผม แล้วก็จะมีหน้า Top 10 ก็คือ ลำดับ อาหารที่สั่งมากที่สุดนั่นเองเนี่ยอย่างอันนี้ก็จะมีการสั่ง ข้าวผัดอยู่ที่ 5 มีการสั่งมากสุด ก็คือ 5 ชิ้นรองลงมาก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวครับผม ทุกครั้งก็จะต้องกดค้นหาตลอด แล้วมันก็จะบอก ยอด total อยู่ข้างล่างด้วย แล้วก็ยอดขายพนักงานพอเรากดเข้ามา เราก็ต้องกดค้นหาเหมือนกันครับผม ตอนนี้ก็จะมีผู้ใช้อยู่คนเดียวก็คือแอดมิน หรือเจ้าของระบบใช้อยู่ ถ้าสมมุติว่าเป็นพนักงานอีกคนหนึ่ง ที่เป็น M1 M2 มีการใช้เครื่องเพื่อสั่งอาหาร ของลูกค้า มันก็จะแสดง บอกว่า M1 เป็นคนสั่งอาหารนี้นี้นี้ตามประเภทหรือตามรายการที่เขาเลือกแล้วก็ บอก รายการนั้นๆ แล้วก็รายงานสรุปยอดขายของลูกค้า อันนี้ก็ อาจจะเป็นยอดขายประมาณทั่วไปแจ้งยอดสุทธิส่วนลด ยอดรวมครับผมจะมีประมาณนี้ต้องกดค้นหาก่อนครับผม